จะพามาชม Honda 2 รุ่นครับ ตัวซีดานนะครับผมเป็นตัว 4 ประตูครับ ท้ายจะไม่เหมือนตัว FK ซึ่งตัวนี้วัยรุ่นเนี่ยค่อนข้างจะนิยมมาก เพราะเอาไปแต่งเนี่ยมันได้ ผมนัดครับ NL AUTOCAR นะครับ วันนี้จะพามาชม Honda 2 รุ่นครับ ซ้าย 1.8 ขวา 1.5 แล้วก็ข้อแตกต่างครับ ระหว่างฮัตแบ็กกับซีดานครับ เดี๋ยวเราเริ่มฝั่งตัวน้ำเงินเลยครับ ตัว 1.8 ซีดาน 4 ประตู ตัวนี้จะได้ตัว 1.8 EL นะครับ จุดสังเกตครับ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ กล้องครับ จะต้องได้กล้องฝั่งซ้าย เวลาเปิดไฟเราจะเห็นครับ มันจะตัดเข้าหน้าจอเลย ข้อแตกต่างด้านหน้าครับ เดี๋ยวอยากให้ดูก่อน ให้สังเกตดีนะครับ ไฟจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ตัวกันชนหน้าครับ ของ FK กับ FC ครับ จะค่อนข้างแตกต่างกัน แต่วันนี้เราดูฝั่งตัวน้ำเงินก่อน ซึ่งตัวน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ล้อเนี่ยเราแต่งมาให้แล้ว ซึ่งถ้าเป็นล้อเดิมเนี่ย มันก็จะลายใกล้เคียงกันครับ ตัวขอบจะใกล้เคียงกัน ท็อปไม่ท็อปให้ดูตรงนี้ครับ ประตูครับ จะมีปุ่มกดตัวซีดานนะครับผม เป็นตัว 4 ประตูครับ ท้ายจะไม่เหมือนตัว FK ซึ่งข้อแตกต่างกันครับ แล้วแต่คนชอบ รุ่นนี้แล้วแต่คนชอบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ FK เนี่ยจริงๆมันเป็นรุ่นนิยมอยู่แล้ว ถ้าใครรู้จัก Civic FK ครับจะมี Type R เกียร์ธรรมดา ตัวนั้นจะประมาณ 3 ล้านกว่าบาท ซึ่งตัวนี้เอาราคาจับต้องได้ครับ อยู่ที่ปีเลขไมล์นะตีต่างสักประมาณสัก650,000ขึ้นอัพประมาณนี้แหละ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวปี 18 ด้านหน้าครับ ไฟครับ ให้สังเกตครับตัวนี้ถ้าคุณเห็นปุ๊บนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะว่ามันเป็น FK ต้องกลับไปดูท้ายก่อน ท้ายต้องเป็น 5 ประตูนะครับ ตัว 5 ประตู ตัวนี้ไม่เหมือนซีดาน เบาะหลังพับได้ มันจะเก็บของได้เยอะกว่า กันชนหลังครับ ก็จะไม่เหมือนตัวซีดาน แต่จุดสังเกตผมแค่สังเกตตัวนี้เป็นตัวปี 18 นะ ถ้าเป็นตัวท็อปแล้วปี 19 ขึ้นไป เหมือนกันครับ กระจกมองข้างซ้าย จะมีกล้องจำไว้นะครับ 18 19 จะไม่เหมือนกันนะ เพราะงั้นจะต้องจุดสังเกตให้มันดีๆนะครับ ซึ่งเป็นตัว Civic ครับ ผมจะบอกทุกครั้งเลยรถนะครับ เวลาให้ความรู้หรือว่าผม present เนี่ย ผมจะบอกเลยว่า ซื้อรถที่ตัวเองชอบ ส่วนเรื่องชุดแต่งหน้าตา เราไม่ว่ากัน เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันครับ เพราะกันนะ Civic ตัวนี้ไม่มีผลิตแล้ว มันก็จะไปสุดประมาณปี 21 พอ 21 ปลายปีนะครับ มันก็จะเป็นตัวใหม่ละ ซึ่งจะไม่ใช่โฉมนี้ละ เพราะงั้นน่ะรถมือสองครับ มีข้อดีครับถูกกว่าราคาป้ายแดง ราคาจับต้องได้ แล้วเวลาเราเอาไปแต่งครับ จะได้ตามสไตล์เราเลยครับ สนใจรถครับคลิกครับ